ประชาธิปไตยแบบติ่งส้มล้อรูปลักษณ์กลุ่มสีดา พบการล้อจากฝั่งด้อมส้มครับในกิจกรรมครั้งนี้เมื่อมีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งใช้นามแฝงว่าปากกาส้มได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่านี่หรือสภาพสีดาแฮชแท็กนางแบบเพื่อไทยภัยสังคมครับ มีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งครับได้แสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจเอาไว้ว่ามันไม่สำคัญเลยว่าสีดากลุ่มนี้จะมีสภาพยังไงสิ่งสำคัญของเรื่องนี้คือนักกิจกรรมการเมืองที่เคยมีท่าทีจะเป็นจะตายสร้างกิจกรรมอะไรทำนองนี้ทั้งที่มีการคุกคามทางเพศของนักการเมืองของพรรคนี้มาหลายครั้งแล้วมันถึงเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมากลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างต่อเนื่องครับเมื่อเพจ Facebook ชื่อดังอย่างเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรฮะได้มีการจัดกิจกรรมโดยมาในคอนเซปต์สีดาจะไม่ทนครับโดยเพจดังได้เสนอความหมายเอาไว้นะครับว่าเคยได้ยินคำว่าอันตัวเรายากเย็นเพราะเป็นหญิงไม่สิ้นสิ่งพระวงศ์สงสัยประเดี๋ยวยักษ์ลักมาลิงพาไปเทพไทยจะติฉินนินทาหมายถึงนางสีดาครับถูกติฉินนินทาหลายปีระหว่างสงครามยักษ์กับลิงและต้องลุยไฟพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอเองครับไม่ต่างอะไรกับเหยื่อผู้หญิงหลายคนที่ถูกทำร้ายร่างกายและคุกคามทางเพศต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองถูกแฟนด้อมจับผิดทุกช่องโหว่ถูกเสียงนินทาจากสังคมเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากค่ะโดยเฉพาะเคสที่ผู้ชายที่ฐานะทางสังคมเนี่ยสูงกว่ามีแฟนด้อมเป็นของตัวเองทำให้เหยื่อหลายคนเนี่ยไม่กล้าออกมาพูดความจริงไม่กล้าเปิดหน้าทุกคนคะนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่มันคือภัยสังคมไม่ว่าคุณจะอยู่สีไหนคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับสีดาค่ะอย่าให้อคติบังตาอย่ายื้อเวลาไปเรื่อยๆอย่าให้ผู้ต้องสงสัยลอยนวลอย่าสองมาตรฐานเพราะคนเหล่านั้นอยู่ในพรรคที่คุณชื่นชมทุกคนคะเพิ่มความเป็นคนลดความเป็นด้อมลงอย่าปล่อยให้สีดาต้องสู้คนเดียวค่ะแฮชแท็กสีดาจะไม่ทนครับโดยอย่างไรก็ตามฮะหลังกิจกรรมถูกจัดขึ้นครับพบว่ามีนายอี้แทนคุณจิตอิสระครับเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยฮะแต่ทางพรรคก้าวไกลครับไม่ส่งตัวแทนมารับหนังสือฮะและไม่มีการส่งตัวแทนมาออกสื่อครับนอกจากนี้ฮะทางสำนักข่าวครับยังพบการล้อหน้าตาจากทางฝั่งด้อมส้มครับในกิจกรรมครั้งนี้เมื่อมีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งฮะใช้ชื่อนามแฝงว่าปากกาส้มได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความครับระบุว่านี่หรือสภาพสีดาแฮชแท็กนางแบบเพื่อไทยภัยสังคมครับโดยจากโพสต์ของผู้ใช้งานปากกาส้มครับก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากฮะโดยหลายเสียงเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการบูลลี่ในครั้งนี้ครับแต่ให้มองในเนื้อหาที่ต้องการจะสื่อสารมากกว่าครับโดยมีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งฮะได้แสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจเอาไว้นะครับว่ามันไม่สำคัญเลยว่าสีดากลุ่มนี้จะมีสภาพยังไงสิ่งสำคัญของเรื่องนี้คือนักกิจกรรมการเมืองที่เคยมีท่าทีจะเป็นจะตายสร้างกิจกรรมอะไรทำนองนี้วงเล็บสีดาลุยไฟหายหัวไปไหน วงเล็บเพิ่มเติมเหมือนตายห่านไปจากโลกนี้แล้วทางที่มีการคุกคามทางเพศของนักการเมืองครับของพรรคนี้มาหลายครั้งแล้วมันถึงเกิดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาครับโดยอย่างไรก็ตามฮะต้องมาจับตารอดูกันต่อไปครับว่าปัญหาระหว่างเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรกับพรรคก้าวไกลนั้นเรื่องจะจบลงอย่างไรครับแล้วข้อสรุปจากพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้ภายใน 31 ตุลาคมหรือว่าวันตามที่นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสแบบบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ให้คำมั่นไว้ไหมต้องรอติดตามครับแล้วลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ